รับปิดสิริราช ยาอมสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับ
สวัสดีค่ะ
ค
แกะกัน
คนทำไมฉีดปากใต้แมสผมเปลี่ยนมาใช้
ของส่งมาจากอเมริกา อะไรก็ไม่รู้
มั่นใจยอดขายอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกัน ตื่นเต้ว
แต่งงาน
เมาสนั่นไทยยักษ์
อุ้ย
เมาสนั่นพระเอกดังเตรียมวิวาห์ฟ้าแลบกับสาวนอกวงการหนูก็ต้องดีใจเขาสิ
ใครอ่ะ
นะทำเอาหลายๆต่อมเปลือก
ที่คาดผม
มาย้อนคำสัมภาษณ์
cleanser
นี่แหละร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องรอเฉลยว่าเป็นคู่ไหน
เว้ย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ในหมาก
cleansing milk
ผู้หญิงเป็นคนนอกวงการ
อ๋อโอเค
ก็คือ
อุ้ย
ของหมากกับคิมนะเวลาเราเห็นภาพเขาไปที่ไหนแล้วเวลามีแบบจัดเซตอะไรเราจะแบบลุ้นด้วย
อุ้ย กางเกงใน
น้องจะเขียน say yes เปล่า
ว้าย
เป็นข่าวดังนะมือถือน่ะ
กางเกง กางเกงในผู้หญิง
ไม่เขาบอกว่าทำไมเขาเป็นมือถือกับเพื่อนนางดา
กางเกงใน
หมดแล้วคือมันเก่าแล้วนะใจต้องเก็บของนาง
อุ้ยเสื้อสวย
ที่จะให้พี่เลยนะ
คือนางจำแบบ
อุ้ยเสื้อ เสื้อสปอร์ต เอาไว้ใส่ออกกำลังกาย
เก็บไว้หมดแล้วใช่ไหม
เจ็บค่ะ
โอนค่ะ
แล้วเครื่องใหม่ได้ไหม
เครื่องใหม่ก็เนี่ย
ได้
ได้มาแล้วอันนี้อ๋อนี่ไอโฟนสิบสามเหรอซื้อมาใหม่เลย
อุ้ยดีจุง
ซื้อใหม่เลย
ไม่ทันพี่หนุ่มเลยไม่ได้ซื้อให้เลย
อืม อันนี้ดูดี
แม่บอกว่าอยากเล่นขับเขาพี่หนุ่มก็เลยซื้อให้นั่นนี่
แต่เหยียบอีกอ้วนอ้วน
อ๋ออันนี้การ์ด อันนี้การ์ดเดี๋ยวต้องส่งให้พี่โอ๊ต
อืมภรรยาคุณบีม
การ์ดส่งให้บรรดาเพื่อนๆ สวยนะเนี่ยอ่ะให้ดู
ทั้ง Facebook เลยนะคะ เรียกว่ามือ
อุ๊ย
สั่นกันเลยทีเดียวเมื่อถูกมือดีแฮก
รูปพี่โอ๊ตเลยแหละ อืม
สำหรับคุณออยอธิพรภรรยาของคุณบีมกวีนะคะ
เออ
คุณออยเองก็มีการโพสต์
สวยนะ
ระบุนะคะแล้วก็สามีที่คอยประสานงานหลัง
อันนี้อะไรอ่ะ
มีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาด้วยนะคะ คุณออยบอกตอนที่มีคนพยายามจะแฮกเนี่ยแต่เราไม่ได้เช็คอีเมล
อุ้ย
เขาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก็เข้ามาเปลี่ยน
อะไรวะ อ๋อไอ้ผ้าคาดผมแน่เลย
ที่ไม่คิดว่าใครในโลกนี้จะคิดออก
เอ อ ใช่ไหมใช่สิเนาะน่าจะเป็นผ้าคาดผม
เจาะลูกเลย รู้สึกเหมือนว่ามีคนมารังแกลูก แล้วเรา
อุ้ยมีนี่ด้วย
เขาเข้าไปป่วนหมดเลย โพสต์แจ้งกับทางแฟนคลับเพิ่ม
อันนี้อะไร
บอกว่า ไอ จี ลูกกับ Facebook
อุ้ย
ยังไม่กลับมาทำงานได้ปกตินะคะ รูปโปรไฟล์ของออยถูกเปลี่ยนเป็นอะไรคุณออยก็ฝากแจ้งไปด้วย
น่าจะเป็น อ๋อสครับ อันนี้สครับ ค่ะค่ะนี่ยาสีฟันอันนี้ใช้ดีมากเลย
ใช่ป่ะ ใช่ดูไปสิคน
พี่หนุ่มให้สัมภาษณ์ในสามแซ่บก่อนที่
ยาสีฟันใช้ดีมากเลย
แปลกหมดเลยเนาะ
อุ้ย
น่ารักนะ
อ๋อ
ชอบ
เคยเคยเจอไหม
ไม่รู้บ้านเรามีขายหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้พี่โอส่งมาจากอเมริกาชอบมากเลยเคยใช้ติดใจ
เอาไปดูคุณเบลล่าใช่ไหมอันเนี้ย นางเอกซุปตาเป็นคนไง
Sense Eve Coconut Oil Scrub
แพ็คกระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนไกลนะถึงประเทศสวิต
นางไปสวิตกันมาผู้จัดการนางใช่ไหม
อันนี้อะไร
ใช่
อืมแต่กลับมาคือต้องต้อง
อืม
อุ้ยเสื้อ
กักตัวสิ
รู้ว่าเขาเขาลงทะเบียนที่น้องๆในวง
ไม่แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสิบสี่วัน
<laughs> เสื้อสวย
การบันเทิงถ้าไปต่างประเทศกลับมาถึงจะเข้าระบบ Test and Go เขาก็ขอกักตัวยังไม่ได้กลับมาทำงาน
พี่โอส่งมาจากอเมริกา
อืม
หมดแล้วท่านผู้ชม
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
หมดยัง
กลับมาครับ
โบเบ๋ บ๊ายบาย